ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ตอน หลวงปู่สวงมาให้เห็นด้วยตาเนื้อ แม้หลวงปู่สวงจากไปแล้ว หลวงปู่นอนหลับอยู่ในโลงแก้วณวัดไพรพัฒนา แต่ญาณบารมีของหลวงปู่แผ่ไพศาลไปช่วยลูกศิษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากลำบากและทรมานจากสังขาร หลวงปู่ไปช่วยทั่วทุกสารทิศ นับได้ว่าทุกสถานที่บนโลกใบนี้ หลวงปู่ไม่เคยหยุดช่วยลูกหลาน จากวันนั้นถึงวันนี้ผ่านไป ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว ที่หลวงปู่สวงท่านได้ละสังขารจากผู้เราไป แต่หลวงปู่ก็ไม่เคยทอดทิ้งบรรดาลูกศิษย์เลย ดูได้จากผู้ที่ติดตามช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ที่ได้มาบอกเล่าถึงเรื่องราวว่าแต่ละท่านได้ขอหลวงปู่ แล้วหลวงปู่สวงให้ความช่วยเหลือแทบทุกคน จะต่างกันอยู่ที่ว่าใครจะได้ช้าหรือว่าเร็ว นั่นก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาและความศรัทธาของแต่ละท่านที่มีไม่เท่ากัน หลวงปู่สวงไม่เคยเลือกที่จะช่วยเหลือ ไม่ว่าจะยากดีมีจน หรือว่าจะอยู่ที่ไหน หากลูกศิษย์คนนั้นเดือดร้อน แล้วขอให้หลวงปู่ช่วย หลวงปู่ไม่เคยที่จะละทิ้ง หรือว่าเพิกเฉย เรามาฟังเรื่องราวอภินิหารที่คุณถุงเจอหลวงปู่เป็นๆด้วยตาเนื้อกันอีกครั้ง เออวันนั้นเออวันนั้นถุงถุงเจอยังไงนะที่เจอเธอปู่
ก็เจอท่านเดินท่านท่านไม่ได้เดินนะท่านมายืนอยู่ตรงกระท่อมที่ผมขายของเลยอะครับ
ตรงที่ขายของมีกระท่อมด้วยเหรอ
ใช่ครับผมมีกระท่อมก็มีไอ้กระท่อมเก่าผมอะครับกระท่อมเก่าผมผมขายอยู่ที่กระท่อมเมื่อก่อนที่แรกผมขายอยู่ที่กระท่อมแล้วคราวนี้เขาก็ทางสหกรณ์ให้ผมย้ายเข้าไปขายข้างในข้างในสหกรณ์ผมก็เข้าไปขายข้างในสหกรณ์
อืม อืม
พอย้ายเข้าไปขายข้างในได้ ประมาณสองสามเดือนได้มั้งครับผมแล้วก็นั่นนะ พอวันที่สิบสองสิงหานะหลวงปู่เขาก็เดินมาหาผมที่เนี่ยที่มายืนที่ตรงกระท่อมท่านไม่ได้เดินท่านยืนอยู่ตรงนั้นเลย
เหรอ
ครับ
อืมแล้วแล้วเรารู้จักเห็นเห็นรูปของหลวงปู่อยู่ก่อนแล้วรู้รู้ว่าใช่ใช่ไหมหรือไง
เหมือนกับรูปตอนที่ท่านอยู่ในรถนะครับผมเปิดดูในในที่รถปิกอัพที่ว่าท่านเขียนยักเขียนไอ้นั่นให้ครับ
อ๋อเขียนเขียนกระดาษกระดาษ
ที่ท่านเขียนไอ้นั่นแล้วส่งใช่เขียนกระดาษแล้วส่งให้นั่นนั่น
เอ่อ อืม
หน้าตาท่านอย่างนั้นเลยฮะอย่างนั้นเลย
อืม
หน้าตาท่านเป็นอย่างนั้นเลย
เออแล้วท่านมายืนมองได้ยังไง
ท่านมายืนมองท่านมายืนเฉยๆท่านท่านมายืนเฉยๆแล้วผมก็บอกว่าคนบ้าที่ไหนที่แรกผมก็ไม่ได้นั่นไม่คิดว่าเป็นหลวงปู่หรอก ผมก็ว่าเอ๊ะคนบ้าที่ไหนนะผมก็นั่นใจทีแรกใจผมคิดเฉยๆพอพอคิดปุ๊บท่านก็เลย
อืม
เอาเท้าเหยียบตรงขอบกระท่อมผมอะตรง
อืม
ที่ผมขายของเก่าอะแล้วท่านก็ขึ้นไปนั่งครับท่านขึ้นไปนั่งแล้วก็ไปนั่งคัดท่าขัดสมาธิอะ
อืม อืม
แล้วผมก็บอกเอ้ยอย่างนี้คงไม่ใช่หรอกไม่ใช่หลวงปู่แน่ยังไงก็ไม่ใช่
บอกเพราะนั่งขัดขัดสมาธิใช่ไหมถึงไม่ใช่หลวงปู่
ใช่พอผมบอกไม่ใช่ท่านก็เลยยกขาขึ้นมายกขาขวาขึ้นมาแล้วท่านก็ยกมือขึ้นมาทำแบบในเหรียญรูปในเหรียญเลยอะครับ
อืมนั่งชันเข่า
ครับนั่งชันเข่าแล้วก็นั่น สักพักหนึ่งท่านก็เอามือนั่นลงพอท่านยกเนี่ยมือซ้ายขึ้นมาอีกรอบเนี่ยกลายเป็นถุงไอ้ไอ้น้ำตาลสดอะครับ
อืม
ยืดออกมาเป็นถุงน้ำตาลสดอะแล้วท่านก็เอามือขวาขึ้นมาท่านก็ยังถืออยู่นะมือมือมือนี้ท่านก็ยังถืออยู่มือซ้ายท่านก็ยังถือถุงน้ำตาลสดอยู่
อืม
แล้วแกท่านก็ยกมือขวาขึ้นมาเพราะฉะนั้นท่านมือขวาท่านขึ้นมาปุ๊บ ถุงมันก็ยืดออกมากลายเป็นถุงไอ้ก๊อบแก๊บเบอร์สิบสี่อ่ะ
อะไรอะไรยืดนะ
ถุงแบบถุงใส่ของเราเนี่ย
อืมอืม
นะถุงใส่ของเราเนี่ยและในนั้นนะมันมีข้าวเหนียวอยู่สี่ก้อน ในถุงก๊อบแก๊บมือขวาท่านอ่ะมันมีข้าวเหนียวอยู่สี่ก้อนนะครับ
อืม
มีข้าวเหนียวอยู่สี่ก้อนแล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็มองท่านเฉยๆที่แรกตอนที่ผมเจอท่านที่แรกที่ท่านมานั่งท่าขัดสมาธิอ่ะ
อืม
ผมจะเดินมาใกล้ๆท่านอยู่แล้วผมเดินเข้ามาเดินเข้ามา ประมาณสักก็ไกลอยู่ประมาณสัก ประมาณสักแปดเก้าเมตรได้มั้งใกล้ๆกันเลยอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ย
อืม
พอผมเดินเข้ามาปุ๊บเหมือนกับท่านจะจางหายอ่ะเหมือนกับค่อยๆลางเงี้ยผมก็เลยต้องถอยหลังออกผมก็เลยถอยถอยหลังออกถอยหลังออกไปยืนมองท่านเฉยๆอ่าผมไปยืนมองท่านเฉยๆแล้วทีนี้พอสักพักหนึ่งผมก็เรียกแฟนมาดู
อืม
ผมก็เรียกแฟนมาดูแฟนเขาก็มาดูมายืนดู แฟนก็บอกใช่ใช่ใช่ ผมบอกใช่ใช่คนบ้านะ
อืม ฮะ
ผมก็พูดอย่างเงี้ยเออผมจะบอกหลวงปู่ผมก็พูดไม่ได้ผมก็บอกว่าคนบ้าคนบ้าอย่างเดียวเลย
อืม เหรอ
อ่าครับ ผมจะบอกว่าเป็นหลวงปู่ให้หลวงปู่ผมพูดไม่ได้อ่ะ
อืม เหรออ๋อปากปากพูด
ก็พูดคำว่า
อ๋อปากเราไป
พูดคำว่าหลวงปู่ไม่ได้อ่ะใช่ครับ
ปากเราไปเอง
ใช่ครับปากไปเองอะครับ
เออ โอ้
ปากไปเองอะครับ
อืม
แต่ผมก็ดูจนท่านนั่นนะจนท่านลุกขึ้นอ่ะลุกขึ้นแล้วก็ไปอยู่ใต้แคร่ผมอ่ะ
อืม
อ่า
อืม
จนท่านเข้าไปลงไปนอนอยู่ใต้แคร่ผมอ่ะผมก็เห็นหัวท่านหันหัวออกมาข้างนอกผมมองตรงร่องๆอะนะ
อืม
ผมก็ว่าท่านหันหัวมาข้างนอกแต่แฟนบอกว่าท่านหันหัวไปข้างใน
อืม
อ่า แฟนก็พูดอย่างเงี้ย
อืม
สักพักหนึ่งแฟนก็บอกไม่เชื่อหรอกว่าท่านหันหัวไปข้างนอก แฟนก็เลยเดินมาข้างรั้วนะครับรั้วประตูอ่ะ
อืม
แล้วก็มายืนมองแล้วแฟนก็เดินไปบอกผมว่าท่านหันหัวมาข้างในไม่ได้หันหัวไปข้างนอก
อืม
แฟนก็พูดอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วพอดีผมก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยตอนนั้นผมก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็เลย ออกมาท่านก็ยังไม่ลุกนะแฟนผมขับมอเตอร์ไซค์ออกมาก่อนมอเตอร์ไซค์
อืม
แฟนออกมา แล้วแฟนก็บอกท่านยังไม่ลุกเลยอ่ะ แฟนก็พูดอย่างเงี้ยผมก็เลย
อืม
ขับออกมาแล้วมาจอดตรงหน้ากระท่อมผมอะไรตรงตรงหน้าที่ขายของกระท่อมผมอ่ะ
อืม
แล้วผมก็บอกว่าใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้นะผมก็ยกมือสาธุหลวงปู่ผมขอชมบารมีหลวงปู่หน่อย
อืม
ผมก็ไปก้มดูใต้กระท่อมที่ท่านลงไปนอนแต่ไม่มีท่านแต่มีข้าวเหนียววางอยู่สี่ก้อนถุงก๊อบแก๊ปนั่นนะวางอยู่
อืม อืม
ครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าท่านให้
แล้วเราได้หยิบข้าวเหนียวมาไหม
ไม่ได้ยิงไงครับพอกลางคืนผมก็ฝันว่าผมได้เหรียญหลวงปู่นั่งท่าขัดสมาธิผมกลับไปบ้านวันนั้นอ่ะวันที่ผมขายของเสร็จ แล้วผมก็มาขายที่ร้านที่ร้านผมอยู่ที่ขายไอ้ ไอ้พวกไอ้เนี่ยนะครับขายของชำนะครับ
อืม
ตอนจนหกโมงเย็นแล้วนะครับผมเก็บร้านมาสี่โมงเย็น
อืม
จนผมเข้ามาที่ร้านจนหกโมงเย็นแล้ว หกโมงเย็นผม ได้ยินเสียงคนแก่บอกให้แล้วไม่เอาพูดแค่เนี้ย
เนอะ
ใช่บอกว่าให้แล้วไม่เอา
อืม
ผมก็ขับรถมอเตอร์ไซค์เอารถมอเตอร์ไซค์แฟนเอาขับออกมามาเพื่อที่จะมาดูข้าวเหนียวว่ายังอยู่ไหม
อืม
ออกมาไม่มีข้าวเหนียวแล้วอะครับ
ตอนที่ได้ยินเสียงว่าให้แล้วไม่เอาอะเราขับมอเตอร์ไซค์อยู่เหรอหรือว่าไง
ไม่ไม่ได้ขับครับผมผมนั่งขายของอยู่ที่ร้าน
อ๋อแล้วได้ยินเสียงแว่วมา
ใช่ได้ยินเสียงมาหน้าร้านไม่ได้ยินเสียงมายืนหน้าร้านแล้วบอกให้แล้วไม่เอานะ
อืม
ผมก็เอะใจมองหาคนเสียงคนแก่ๆหน่อยอ้าวไม่เห็นมีใครนี่นาผมก็เอะใจว่าข้าวเหนียวหรือเปล่าผมก็เลยขับรถมอเตอร์ไซค์เอารถมอเตอร์ไซค์แฟนอ่ะวิ่งออกมาดูข้าวเหนียว
อืม อืม
อ่ามาดูข้าวเหนียวแต่ผมไม่เจอข้าวเหนียวแล้ว ข้าวเหนียวไม่มี ผมก็เลยมานั่งมานั่งคิดว่าทำไมมันมันหมายความว่าอะไรหลวงปู่พูดอย่างนี้มันไม่ให้หลวงปู่หรือเปล่าหมายความว่าอะไรผมก็นั่งคิดเลยแล้วพอตอนคืนนั้นอ่ะผมก็ไปนอน
อืม
แล้วผมฝันว่าผมได้มาวัดไพรพัฒนาแล้วผมก็ได้เหรียญหลวงปู่นั่งท่าขัดสมาธิเนี่ย
อืม อืม
สองเหรียญผมได้เหรียญหนึ่งแล้วก็ใครไม่รู้ได้สองเหรียญแต่ผมยังไม่คิดว่าแฟนผมได้นะผมก็ว่าใครไม่รู้ได้สองเหรียญเออ ทำไมหลวงพ่อให้ใครนะสองเหรียญแล้วผมมาได้แค่เหรียญเดียวพอถึงไปถึงวัด
เอ๊ะ อืมในฝันนี่ในฝันเหรอหรือไง
ในฝันนะครับในฝัน
เออเออเออ
แล้วก่อนจะมาตั้งเป็นตั้งหลายวันนะตั้งนานมากเลยอ่ะจนจนถึงวันที่แปดเจ็ดที่แปดอ่ะผมก็เล่าให้คนนู้นฟังให้คนนี้ฟังเล่าให้คนที่อำเภอเล่าให้คนที่ที่นั่นในหมู่บ้านฟังแล้วก็เล่าให้คนที่ไอ้ไอ้ที่เกษตรจังหวัดฟัง แล้วพอมาจริงๆพอมาถึงวันผมมาหาหลวงปู่ผมก็ได้อย่างนั้นจริงๆอะครับ
เหรอ
ใช่ครับผมก็ได้อย่างนั้นจริงๆ
อืมมา
ผมก็ได้มาเหรียญเดียวที่แรกหลวงพ่อหลวงพ่อพุฒท่านโยนมาใส่มือผม
อืม
มันด้านหน้าตัวมันเล็กข้างล่างอ่ะมันปั๊มอยู่ข้างล่างอ่ะผมก็ไม่ไม่ได้มองไม่ชัดผมก็เลยพลิกด้านหลังพอพลิกด้านหลังผมก็อุ้ยสิบหกปี โอ้ยเหมือนกับที่ฝันเลยผมก็อุ้ยแต่ท่านก็ไม่ตกใจนะแต่วันที่ผมไปหาหลวงพ่อพุฒวันนั้นอ่ะเหมือนก็ไม่ใช่หลวงพ่อพุฒหลวงหลวงพ่อพุฒอะครับผมไปครั้งแรกอ่ะ
อืม อ๋อ เออ
ผมไปครั้งแรกอะผมไปไปกราบท่านกราบหลวงพ่อพุฒ
อืม
ท่านก็คุยกับผมดีนะผมเอาซองไปถวายท่านท่านก็คุยท่านก็พูดท่านก็นั่นแต่ไปรอบสองเนี่ยไปรอบที่ผมไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยรอบที่ผมไปได้เหรียญเนี่ย
อืม อืม
ผมไปเหมือนก็ไม่ใช่หลวงพ่อพุฒอะครับ
อ่าทำไมอ่ะ
ผมไปพูดผมไปพูดไปคุยอะไรท่านก็ไม่พูดไม่คุยท่านก้มหน้าอย่างเดียวครับท่านก้มหน้าแล้วก็ไปหยิบข้าวโพดมาสองฝักมันแกะข้าวโพดเคี้ยวงับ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 
อืม
สามโมงเย็นแล้วอ่ะสามโมงสี่โมงเย็นประมาณเนี้ยครับ แล้วผมก็มาคิดว่าโอ้ย ผมลืมให้ให้คุณอริชัยฟังว่า
อืม
ตอนที่ผมไปหาหลวงพ่อพุฒรอบที่ว่าท่านให้เหรียญเนี่ย ผมไปนั่งรอหลวงพ่อพุฒอีกประมาณ เกือบชั่วโมงอะครับ
นั่นเราก็หน้ากุฏิเหรอ
ใช่ครับผมถึงว่าทำไมถึงหลงอาจจะเป็นไปได้ว่าเอ๊ะทำไมถึงหลวงทำไมหลวงปู่ถึงทำให้ไปโน่นไปนี่ถ้าไปก็จะไม่เจอหลวงพ่อไงก็เออทำให้หลงไปโน่นไปนี่
อืม
พอไปผมก็ไปนั่งรอจนแฟนบอกว่ากลับเถอะกลับเถอะมันเย็นมากแล้วเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวกลับบ้านนั่นดึกผมไปไปนั่งรอหลวงพ่อพุฒอีกพอผมจะเดินออกมาจากเออจากไอ้ศาลาท่านพอผมเดินออกมาจากไอ้ศาลาท่านปุ๊บผมก็มาดูที่รถหลวงพ่อพุฒขับรถตู้เข้ามาพอดีเลยผมก็เลยเข้าไปกราบกราบแล้วก็เงินไปถวายท่านพอถวายท่านเสร็จท่านก็เดินก็ไปหยิบเหรียญมาให้ผม
อืม
ท่านไปหยิบเหรียญในห้องมาเลยนะ
อืม
ท่านไปหยิบเหรียญในห้องมาหยิบถุงมาแล้วก็มี
อืม
คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะอีกหลายคนอยู่ครับแต่ก็มีเหรียญอยู่แค่สามเหรียญผมได้เหรียญหนึ่งแล้วก็แฟนได้สองเหรียญ
มันก็เป็นสิ่งที่แปลกที่คุณถุงฝันว่าหลวงพ่อพุฒให้เหรียญที่มีทั้งหมดสามเหรียญตัวเองได้หนึ่งเหรียญ แต่อีกสองเหรียญไม่รู้ว่าให้ใคร แต่ที่จริงแล้ว คนที่ได้ก็คือแฟนของคุณถุงนั่นเอง
แย่จริงแย่จริงตอนนี้พ้นร้านผมต้องปิดเลยอ่ะร้านผมต้องปิดแล้วแฟนกับลูกเพิ่งได้ทำงานได้เพิ่งเปิดวันที่หนึ่งเนี่ย
อืมใช่ อืม เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงมีมากมาย คุณถุงเป็นอีกคนหนึ่ง ที่อาจจะมีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่สวงมาแต่ในชาติปางก่อน ซึ่งพิษจากโควิดที่แพร่กระจาย ทำให้ทุกคน เดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า รวมไปถึงคุณถุงด้วย และเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาไม่นานนี้ คุณถุงยังจำได้ไม่เคยลืม นั่นก็คือ การขอความช่วยเหลือจากเพื่อน เอฟ ซี ของทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย
ครับผมผมชื่อถุงนะครับชื่อจริงชื่อฤทธิไกรเสนามีนะครับผมขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ได้ช่วยผมมาครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมได้เอาเงินนั้นไปจ่ายค่างวดรถงวดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมมีผมจะคืนทุกคนนะครับผมผมจดชื่อไว้ทั้งหมดสามสิบคนนะครับที่ผมจดไว้ผมมีรายชื่ออยู่หมดนะครับทุกคน ครับผมแต่ผมไม่ได้มีที่อยู่แต่ผมมีรายชื่อทุกคนนะครับแต่ถ้าไม่เอาเดี๋ยวผมก็จะเอาไปสร้าง สร้างพระนะครับผมจะถวายวัดสร้างพระไปนะฮะครับผม ขอบคุณมากครับทุกๆคนครับ เอฟ ซี ของพี่อู๋นะครับขอบคุณครับ
ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ขอขอบพระคุณกับทุกๆท่าน แม้แต่ท่านที่ไม่มีแต่ก็เอาใจช่วยคุณถุง ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ จงดลบันดาลให้ทุกๆท่าน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงทุกๆท่าน หลวงปู่สวง คุ้มครองทุกท่านครับ อิริเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ